มัง เตจะนะคาแล้วก็คุณสุภาพร อันอัน ถวายสักการะ
นาพร้อมกันครับ อิมินาสกาปัญจศีลา
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
วะโต อะระหะตังสรณังคัจฉามิ
ดุติ
สรณังคัจฉามิ
ตติยม
ปมาเดนะ ดาวารต นิมนต์ครับ อันนี้จะ ยกพระบรมสารีริกธาตุก่อนนะ ค่อยพระพุทธรูปและของมีค่าขึ้นที่หลัง ผู้ป่วยได้ผม ต้องอะไรวะ เอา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 ก็รอช่างก่อนนะจะเอาแบบสารีริกธาตุขึ้นก่อน ฝ่ายนี้
กราบอนุโมทนา
อันนี้ช่วงที่ยกเรื่อยเวลายกฉัตรก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
ผมไม่ได้มายก
ของบริวารขึ้นก่อนองค์หลวงปู่ครับผมผมปู่เมตตาเอาของบริวารด้วยกัน
เรามาถ่ายรูปก็ได้
เออ
พี่พี่เชิญครับ
เอาโยมไป เอาขึ้นบรรจุด้านบนนะเอาท่านพิสิทธิ์รับของหลวงพ่อเออ อันนี้หนึ่ง อันสุดท้ายหลวงปู่จะถือไปได้ยัง ได้แล้วเนาะเออ หลวงพ่อใหญ่ครับ อันนี้อะไรนี่ เอาฐานไว้เฉยๆอันนี้ไปนะเออเออพระบรมสารีริกธาตุเออตัวอันใหญ่อันนี้จะเอาบริวารก่อน เอาอันสุดท้ายอันสุดท้ายนะ
ลงมาอีกรอบ
ครับอันนี้มาเดี๋ยวรอที่รออีกรอบหนึ่ง
อีกรอบครับ
อันนี้บริวาร นิมนต์หลวงพ่อนั่งก่อนนะครับผม อันสุดก่อนเออนิ่งไว้ก่อนอืม อันนี้เอาของที่มีค่าของบริวารขึ้นไปว่าชัยมงคลคาถาสามสามจบนะครับ เอาความเมตตานิมนต์นะครับหลวงพ่อชยันโตนะครับผม
ยันโต อินังปะทังกินังมโนกัมมังปณิ ปะทังกิเนชยังยานังนังจิตปาลังเกคะเล อภิเสกปัตโต สุขโนสุสุวิทังปทังกินังกายกรรมังกินังปทังเทเตปทังสุมังคลังสุปปาตังสุโมโหโตจะสุ
พระบรมเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันดับต่อไป อันนี้ก็ลงมาแล้ว เอ่อขอนิมนต์ครับหลวงปู่ครับได้ เราให้ให้โยมช่างอุ้มดีกว่า หลวงปู่เอาไอ้ภาค สาธุพร้อมกัน ยกช่วยกันระวังยอดนะ ได้ให้สัญญาณครูบาอาจารย์ชยันโตอ่า ใส่หลวงพ่อใส่ข้างแล้ว เออ สาธุ สาธุโมทามิ โปรยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขอดอกไม้หน่อย
ทายด้วย ยกสามรอบวันนี้มันจะขอความเมตตา
สุโมโหตจะสุยทังพระมจาริสุโลกัมมัง
จะปล่อยไปตาม เราแค่ประคองไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ
นันทิวัฒโน เนวังตวังวิจโยโหหิจยันตุจยมังคะเรอปรังอาคาปะ
ปล่อยมาเรื่อยๆปล่อยมาเรื่อย
สุนังกตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเวทังพระ
ๆขยับออกมาเพื่อความปลอดภัย
ปทังหินังทังหิเนชยันโต ทิวันตโนเอวังธัมมังปทังหินังปทังหินังมโนกัมมังโตปโมตติสุนัขตังตุสัมปมัง อนุภาเวนัสทาสุติภาวันตุเตชยันโตโพธิยามุเล นังนันติ สีเตปัตวิโภคะเล งังคัมปัน กาตังสุมัง
พักผ่อนโดนแดดด้วย เออหาหาย เอาหายแล้วหลวงปู่ไม่ตาแล้วเออหายแล้วพักผ่อนโดนแดดด้วย เออหาหาย
หยิบไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไป ก็แหละขึ้นไปแล้วก็ยื่นให้เดี๋ยวเขา
โอเค
ทยอยเข้า
แล้วพระอาจารย์ขึ้นตามนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
สาธุสาธุ เขาสวรรค์ก่อนเราแหละ แล้วพวกมันสี่แยกดาวดึงส์นะ
เดี๋ยวกันเนาะ
อาจารย์อย่าลืมลงมาเยี่ยมเรานะ รออยู่
อ่ามันจะมีก็ชื้อเลย ครบ ครบหมดเลยเนาะ